ขอบคุณนะคะ ดูเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของคุณแม่ด้วยของคุณยายด้วย
น้ำอยู่ น้ำอยู่สารคามบ่ไหล
อืม อืม แจ๊บอืมแจ๊บพี่น้อง กินเยอะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆนะ เฮ้ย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  อ่า เข้าได้ไหมอ่ะ เข้าได้ไหมล่ะ อืมหมา หมาอ้อน เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม เอาไหมโอ้เอาเอาสตรอเบอรี่มาให้น้องได้ละ นิดนึงสตรอเบอรี่ไม่น้องเร็วๆมาซัมซุงแล้วค่ะ อืมน้องนอนลูกน้องนอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกวนน้องนะ ให้น้องนอนอิ่มๆก่อนลูก อ่าให้น้องนอนก่อนโอเคอุ้ยเก่งจังเลยบอกได้ไหมมุกเจ้าวะ อืม เอาอีกเอาอีกเอาเอาสตรอเบอรี่อีก
เอาเนี่ยเอาน้องพลอยเอา
ว่า
คลินิกหมอเปิดอยู่ได้แม่
เอามือเนี่ย
จ้า
เปิดกี่โมง
เปิดตอนนี้เปิดเจ็ดโมงหอดบ่ายโมงจ้าแล้วก็ห้าโมงแลงหอดสองทุ่ม
แล้วอันนั้นบอ
โทรจองคิวไว้ได้จ้ะ
ไม่ไม่เราไอ เขารักษาพวกกระดูกพวกเอ็นเส้นเอ็นนี่บอก
จ้าเป็นถ้าถ้าสมมุติว่าแม่แบบเป็นมือมือซ้าหรือว่าปวดหลังปวดแอวเสียเขาเจ้าสิมีเครื่องเลเซอร์ไหมแม่
อืม
เขาเหมือนเหมือนเขาจะปิดซื่อๆแม่แต่ว่าเขาเขางับประตูเขาย้ำเว้นเขาน่าจะเปิดแอร์มั้ง
ไม่เอาเอาผ้านั้นลงเลยเดี๋ยวนะแล้วก็ปิดใบขาวๆไว้
จ้าแต่ว่าตอนตอนนี้เปิดอยู่
เต้
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไหนแม่แต่ค่อยบอกกัน
จ้าจ้า คุณยายแตนเก่งมากขอบคุณค่ะ อุ้ยตื่นแล้วเอามาให้น้องด้วยจิลูกไป เอามาให้น้องด้วยเออให้น้องด้วยนะ ให้น้อง ให้น้องให้น้องด้วย เอาไหมลูกเอาสตออืมเอาสตรอเบอรี่ไหมลูก ไปเอาลูกใหม่มาให้น้องไป เอาลูกใหม่นะลูกนั้นลูกน้องกินแล้วเด้อนั่น พี่พลอยกินแล้วไปไปเอามาให้น้องใหม่ เร็ว แอนอรดีมิตรนอน นอนนี่ดี ป้อนกันเออป้อนกันไม่กินน้องไม่กินลูก น้องไม่กิน น้องไม่กินหนูกินนะ อร่อยไหมคะ หนูหนูชอบไหมหนูชอบสตรอเบอรี่ไหม อืมสตรอเบอรี่อืมไหนยายกินหน่อยนะ อืม อืมอ้ายจมไหลพี่น้อง อืมอ่านหนังสือ อ่านหนังสือดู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  อืม อืม เออเอาไหนไหนอ่านให้ยายฟังสิ อ่ะเอาหนูเอาไหมลูก ฮะอืมไม่เอา ไปแล้วนะ ไหนเอาอะไร เอามาเลย หยิบมาลูกหยิบมาโอเคหนูเพิ่งตื่นอืออันนี้ไงลูก อืมไหนไหนมายายกอดก่อนโอ้ย คนหน่อยแม่โอ้ยหนาวจะตื่น อืม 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 มาแล้วรอตั้งแต่เช้าขอบคุณค่ะ น้องนอนบ่อิ่ม อืมขึ้นตื่นแล้วได้ตื่นมื้อเช้านี่
น้องตื่น
แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ พี่เพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เพชรตื่นแล้วค่ะ ใช่ไหม
อึ๊บ โอ้ยได้ยุงอีกแล้วได้ตุ่มยุงอีกแล้วนอนบ้านยา อยู่แขน แม่ตุ่มบักไง ตุ่มยุง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปาน ดาราโก สิบบ่หูดมาโชว์แท้นออาย สังบออยากอายตอนเว้านำผู้สาวอืมจุจุ จังบออยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้โหโอละนา เดินเดินเริ่มหกสิบ หกสิบหกสิบหกสิบ หกสิบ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  หึ ไผ ไอ้ไอ้หยังน้อ ไอ้ตี ไอ้ตี ตี น้องเพชรตื่นแล้ว พี่หนึ่ง พี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าอุ้มน้องพลอยนะ พี่หนึ่งอย่าอุ้มน้องพลอยนะให้น้องพลอยเดินเองเด้อ ให้น้องเดินเองนะคะจูงมือนะคะ น้องเดินเป็นแล้วนะคะน้องจูงมือเองนะคะ น้องเก่งแล้วค่ะน้องไม่ให้อุ้มแล้วค่ะ นะเก่งจังเลยนะ ไปแล้ว ไหนอะลูก ไหน จ้า ไอโซตัวลูก เอิญแท้เอิญโซนะ ไอโซ พี่จังอยากนอนนี่แหละมันกินข้าวอิ่มแล้ว มาจอดซื้อไก่อยู่ซ้ำสูงกับ ตำบักฮุงแม่ต่อยหอดไปเนาะแม่ต่อยเนี่ย บ้านสวนใช่ค่ะอยู่บ้านสวนค่ะ รับชมจาก อันบทัน ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวสิบดวง มาหาย่าหนูยายหนูติจ้า หายายหนู ได้ยินข่าวว่าเฮาสิมากะถานอนตื่นตั้งตีสามพุ่น แม่นางว่า ลูกชายลูก ก็ว่า เอากินไปให้ยายเฒ่าแล้วแน่ หลานเขยเพิ่น จงไว้ให้แม่แตนก็จะเอาไปขอนแก่นนำไปไว้ให้ลูกกิน ยามลูกมาเล่นอยู่ขอนแก่น แต่ว่าเรานี่สิแม่นเล่นอุบลมื้อนี้
นี่จะของเพลง พี่เพชรขา อร่อยไหมคะ
เออจมจม
เปรี้ยวไหมคะ
เออ
พี่เพชรขาเปรี้ยวไหมคะ
เออไม่ยังก็ลูกล่ะ เออ เฮ้ยมันยังก่อ เออไปจะไปโอ้ยไปนอนที่เก้าน้อง อืมว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวอ้าวเอาสวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีจ้าคุณสวัสดีจ้าคุณยายสวัสดีจ้า เพื่อนน่ะเฮ้ย อืม อืมขอดาวหรือยังขอดาวยัง เฮ้ยหืม หืมหืม